ยว ตั้งแต่รองนายกจนถึงเลขานุการรัฐมนตรีผู้ช่วยสสล้วนแล้วแต่เป็นลูกจ้างที่มันชี้ซ้ายหันขวาหันได้ทั้งสิ้น
อย่างที่เขาว่าครับทักษิณคิดขี้ข้าทำ
ทักษิณคิด
ไพร่
ประเทศไทยหายนะ
เอ่อไพร่ทำนะ
ทักษิณคิดไอ้ตู่ทำ ครับ มีอะไรจะประชาสัมพันธ์อีกหรือไม่
ดรมาลีรัตน์เอี้ยวสกุลขอมาพบกับ อาจารย์ประชาข้างเวทีด้วยนะครับ
ครับผม งั้นถ้าไม่มีอะไรที่จะประชาสัมพันธ์แล้วพบกับนักพูดผู้มีอนาคตทางการเมืองอันยาวไกลอีกคนหนึ่ง เขาเคยพิพบกับพี่น้องมาตั้งแต่ปี สี่แปด สี่เก้า จนถึงปัจจุบัน เขาเรียกเขาถูกขนานนามว่า เสือ ทางการเมือง เสือร้ายวัยหนุ่มผู้มีอนาคตทางการเมืองอันยาวไกลมาก เขานามสกุลพลสุวรรณ
อ๋อรู้แล้วเขาคือ
ไทยกรพลสุวรรณครับท่าน
ไทกรไม่ใช่ไทเกอร์แต่ก็เป็นเสือเหมือนกัน
ท่านพี่น้องผู้รักชาติทุกท่านครับ ทั้งที่อยู่ที่สนามม้านางเลิ้งและที่นั่งจับจ้องอยู่หน้าจอทีวี วันนี้พี่น้องที่นี่และพี่น้องที่อยู่ทางบ้านมีเป้าหมายเดียวกันใช่ไหมครับพี่น้องทั้งหลาย เป้าหมายนั้นก็คือล้มรัฐบาลนางยิ่งลักษณ์ชินวัตรให้ได้ใช่ไหมครับ มีคำถามเกิดขึ้นว่าแล้วรัฐบาลนางยิ่งลักษณ์ บริหารประเทศเพียงแค่ปีเศษทำไมไปล้มเขา ก็เกิดคำตอบในจิตใจของคนรักชาติทั้งหลายว่า ให้เป็นเพียงแค่หนึ่งวันหนึ่งชั่วโมงก็มากเกินพอแล้วใช่ไหมครับพี่น้องผู้รักชาติ ทำไมถึงว่าอย่างนั้น ที่ต้องบอกว่าเป็นเพียงแค่หนึ่งวันหนึ่งชั่วโมงก็มากเกินพอเพราะแต่ละวันที่นางยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั่งในเก้าอี้นายกรัฐมนตรีได้สร้างความเสียหายให้กับชาติบ้านเมืองเรียกว่านั่งเพียงหนึ่งนาทีคนไทยก็ซวยหนึ่งนาทีใช่ไหมครับพี่น้องที่เคารพ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ยอมซวยอีกต่อไปใช่ไหมพี่น้องทั้งหลาย พี่น้องครับ สิ่งที่ นางยิ่งลักษณ์ได้ทำให้กับชาติบ้านเมืองนี้เสียหายอย่างมโหฬารไม่มีนายกรัฐมนตรีคนไหนสร้างความเสียหายให้กับชาติบ้านเมืองถึงขนาดนี้ แค่เป็นนายกรัฐมนตรีไม่กี่เดือนก็บริหารจัดการน้ำผิดพลาดเพราะมัวแต่ไปทำภารกิจลับที่โรงแรมโฟร์ซีซั่น จึงไม่บริหารน้ำจัดการน้ำให้เป็นไปอย่างที่ควรน้ำท่วมครั้งมโหฬารเสียหายหนึ่งล้านสี่แสนล้านบาทใช่ไหมครับพี่น้องทั้งหลาย ขึ้นป้ายหาเสียงว่าลาทีน้ำท่วมพรรคเพื่อไทยนางยิ่งลักษณ์ลาทียังไงท่วมจนพี่น้องชิบหายวายวอดไปหมดแล้ว นอกจากนั้น บริหารน้ำผิดพลาดอีกกลัวน้ำจะท่วมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปล่อยน้ำออกจากเขื่อนจนหมดจนแล้งซ้ำแล้งซากอย่างปัจจุบัน รายละเอียดเดี๋ยวจะมีผู้เชี่ยวชาญมาชี้ลงไปอีก นอกจากนั้นไม่พอพี่น้องครับ นโยบายเอาเงินภาษีของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศไปแจกให้ผู้สนับสนุนทางการเมืองของตนเองมีที่ไหนพี่น้องครับเอาเงินที่เป็นเงินภาษีของเราไปจ่ายให้กับพวกเผาบ้านเผาเมือง เหมือนเอาเท้าเหยียบหน้าพี่น้องประชาชนที่เสียภาษีเลยใช่ไหมครับพี่น้องที่เคารพทั้งหลาย ท่านที่มาที่นี่แม้กระทั่งผมถูกนางยิ่งลักษณ์เอาเท้าเหยียบหน้ากันทุกคน เพราะฉะนั้นปล่อยไว้ไม่ได้ อย่างที่สองพี่น้องครับนางยิ่งลักษณ์ทำทุกวิธีการตามที่ทักษิณชินวัตรเป็นผู้สั่งการนั่นคือต้องล้มการปกครองของประเทศเราให้ได้ ไม่ได้กล่าวหาครับพี่น้องแต่บอกว่าเขากำลังทำอย่างนั้นจริงๆประเทศไทยปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีองค์พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข แต่ที่ทักษิณชินวัตรและสมุนเสื้อแดงมีนางยิ่งลักษณ์นายกรัฐมนตรีอยู่ในนั้นด้วยต้องการอะไรต้องการสร้างรัฐไทยใหม่ใช่ไหมครับพี่น้องที่เคารพทั้งหลาย แล้วรัฐไทยใหม่ มันเป็นรัฐไทยที่มีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีองค์พระมหากษัตริย์เป็นประมุขไหมไม่มีครับพี่น้องที่เคารพ เพราะมันเขียนไว้ตามกำแพงตามราชประสงค์ตามสถานที่ต่างๆในการชุมนุมของเสื้อแดงว่าสร้างรัฐไทยใหม่มีประมุขคือประธานาธิบดีทักษิณชินวัตร พี่น้องครับ เลวร้ายไปกว่านั้น สมัยก่อนรัฐบาลที่แล้วเจรจากับสมุนของทักษิณ และยิ่งลักษณ์ก็เป็นคนเอาเงินไปสนับสนุนเขาชุมนุมที่ราชประสงค์บอกว่าเรียกร้องให้มีการยุบสภา รัฐบาลที่แล้วก็ให้ยุบสภาแต่ทักษิณก็สั่งให้สมุนเสื้อแดงที่นั่งเจรจากับรัฐบาลที่แล้วบอกว่าไม่เอาการยุบสภาแต่มันจะเอาสงครามกลางเมืองใช่ไหมครับพี่น้องที่เคารพทั้งหลาย ทำไมจึงต้องการเอาสงครามกลางเมือง ผมจะบอกให้พี่น้องที่เคารพ ที่รักชาติรักประชาธิปไตยทราบว่า หากทักษิณ ไม่ต้องการสงครามกลางเมืองจะสั่งการให้พวกชุดดำไปยิงทหารและไปยิงผู้ชุมนุมที่สี่แยกคอกวัวในวันที่สิบเมษายนทำไม ยิงแล้วก็โยนความผิดให้กับกองทัพว่ากองทัพฆ่าประชาชนแต่ที่จริงก็คือทักษิณและสมุนบริวารเป็นคนบงการฆ่าทหารและประชาชนที่มาชุมนุม ไม่ต้องอ้อมค้อมเพราะพวกชุดดำสารภาพหมดแล้วว่ารับเงินจากทักษิณให้มาสร้างสถานการณ์ พี่น้องครับหลังจากสร้างสงครามกลางเมืองไม่ได้ ไปชุมนุมที่ราชประสงค์บอกว่าจะอยู่กับพวกเสื้อแดงไม่ยอมปิดเวทีพอทหารกระชับพื้นที่เพียงแค่หน้าโรงพยาบาลจุฬาพวกสมุนของทักษิณ ลงเวทีหนีไปซ่อนตัวอยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หลังจากนั้นพวกสมุนเสื้อแดงก็เผาทั้งเซ็นทรัลเวิลด์เผาทั้งบิ๊กซีเผาทั้งสยามสแควร์เผากรุงเทพมหานครเพื่อให้เกิดสงครามกลางเมืองใช่ไหมครับพี่น้องที่เคารพ แต่ด้วยความเข้มแข็ง ของพี่น้องผู้รักชาติ ไม่ยอมตกเข้าไปอยู่ในเกมของทักษิณชินวัตรที่ต้องการล้มประเทศไทย ที่ต้องการล้มการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่มีองค์พระมหากษัตริย์เป็นประมุขเหตุการณ์ก็ผ่านไปด้วยดี แต่วันนี้ เมื่อทักษิณ หลอกลวงต้มตุ๋นพี่น้องประชาชนเอาเงินไปแจกจะเอาเงินไป จำนำข้าวจะเอาเงินไปซื้อแท็บเล็ตแจกชนะเลือกตั้ง ทักษิณทำยังไงครับ ทักษิณก็ให้ รัฐบาลนางยิ่งลักษณ์ทำให้เศรษฐกิจของชาติล่มจมเหมือนอย่างที่กำลังทำอยู่ในปัจจุบันใช่ไหมครับพี่น้องทั้งหลาย รัฐบาลนางยิ่งลักษณ์ จึงทำอยู่สองอย่าง หนึ่งคือโกงใช่ไหมครับพี่น้อง อย่างที่สองคือกู้เงินมาให้ประเทศชาติมีหนี้สินล้นพ้นตัวให้ประเทศไทยล่มละลายให้เร็วที่สุด นี่แค่เรื่องการบริหารแต่ที่เลวร้ายไปกว่านั้นพี่น้องที่เคารพทั้งหลาย บอกว่าจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ บอกว่า จะจัดการกับขบวนการล้มล้างสถาบัน ผมถามว่าสิ่งที่พรรคเพื่อไทย รัฐบาลนางยิ่งลักษณ์แถลงว่าปิดเว็บไซต์ไป เจ็ดหมื่น กว่าเว็บไซต์ที่หมิ่นสถาบันถามว่าปิดแล้วพวกคุณจับคนทำผิดได้สักคนไหม ก็เพราะว่าคนที่ทำผิดคิดล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์คือลูกสมุนของคุณทั้งนั้นใช่ไหมครับพี่น้องที่เคารพทั้งหลาย พี่น้องครับ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้ว ผมก็ต้องหา ฉันทามติ กับพี่น้องผู้รักชาติทั้งที่อยู่ที่นี่ และอยู่ที่บ้าน พี่น้องจะให้โอกาสนางยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปไหมครับ แล้วแล้วที่เอาเงินไปจ้างสำเงินไปจ้างสำนักโพต่างๆโพออกมาว่าประชาชนต้องการให้นางยิ่งลักษณ์บริหารประเทศไปเรื่อยๆพี่น้องจะยอมรับโพเถื่อนแบบนี้ไหมครับ เมื่อพี่น้องเห็นชัดว่านางยิ่งลักษณ์ไม่สามารถที่จะให้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปได้ เราจะต้องเอานางยิ่งลักษณ์ออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีใช่ไหมพี่น้องที่เคารพทั้งหลาย แล้วที่เขาบอกว่า ก็นางยิ่งลักษณ์ปรับคณะรัฐมนตรีแล้วนี่ เพื่อสถานการณ์จะดีขึ้นพี่น้องประชาชนจะยอมรับเรื่องนี้ไหมครับ เพราะปรับอย่างไรนายกรัฐมนตรีก็คือนางยิ่งลักษณ์เหมือนเดิมใช่ไหมครับพี่น้องทั้งหลาย เป็นคำถามสุดท้าย พี่น้องเชื่อไหมว่า นางยิ่งลักษณ์ในสมองของเธอมีความฉลาดเฉลียวพอที่จะบริหารประเทศนี้ต่อไปได้ นางยิ่งลักษณ์เป็นคนฉลาดหรือเป็นคนฉลาดน้อยที่เราเรียกว่าโง่เง่างี่เง่า หรือง่าวภาษาภาคเหนือ สรุปว่าไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปอีกเพราะฉะนั้นสุดท้ายพี่น้องครับ จะให้นางยิ่งลักษณ์ออกจากนายกรัฐมนตรี เราต้องใช้ทุกวิธีการใช่ไหมครับพี่น้องที่เคารพ ถึงแม้จะต้องใช้เท้าของผู้รักชาติทั้งหลายถีบออกจากเก้าอี้นายกก็ต้องทำใช่ไหมครับขอบพระคุณมากครับ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งไปที่สถานีตำรวจทั้งหลายแหล่อย่าปิดกั้นการเดินทางของประชาชนเอ้าขอเสียงหน่อย ยังมีอยู่เป็นละลอกเลยตำรวจทั้งหลายที่ดูอยู่ขอความกรุณาอย่าให้เราต้องประท้วงนะอย่าให้เราต้องประท้วงขอเสียงหน่อย ต้องปล่อยให้คนออกมาใช่ไม่ใช่ เออยิ่งลักษณ์เอาอยู่แต่กูไม่เอามึง
พี่น้องครับชาวกองทัพธรรมได้เขียนข้อความมาว่า ใครที่กินข้าวช่วยแทนคุณชาวนาสักครั้ง ออกมาร่วมกันปลดปล่อยความทุกข์ยากแร้นแค้นให้ชาวนา ให้ไทยทุกคนคืนความ